สวัสดีครับพบกับ Nakashima Mark Channel วันนี้เรามีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูล เพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับ
สังเกตยังไงผู้ชายคนไหนรักจริงผู้ชายคนไหนมาหลอกเราวันนี้นะครับ Nakashima Mark Channel จะพาเพื่อนๆไปหาคำตอบพร้อมๆกันว่าจะสังเกตยังไงว่าผู้ชายคนนี้รักจริงลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับนาย5ข้อนี้แฟนใครทำบ่อยๆแสดงว่าหัวใจนี้เขาให้คุณคนเดียวแน่นอนนะครับ มาเริ่มกันที่ 1 พร่ำเพ้อว่ารักตลอดเวลาผู้ชายที่พูดกับแฟนของตัวเองว่าผมรักคุณเพราะว่าเขารักผู้หญิงคนนี้อย่างจริงใจคำคำนี้ไม่ได้หลุดออกมาจากปากผู้ชายง่ายๆนะครับเพราะเมื่อพูดออกไปจะเป็นการผูกสายสัมพันธ์ถึงแม้ว่ายังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นหากผู้ชายกระซิบคำหวานประโยคนี้ข้างๆหูของผู้หญิงที่เขารักความรักระหว่างเขากับคุณก็จะยาวนานต่อไปนะครับ 2. แชร์ความลับให้คุณรู้ทุกอย่างปกติแล้วนะครับผู้ชายไม่คิดจะแชร์พฤติกรรมที่เป็นความลับของเขาให้ใครรู้หรอกโดยเฉพาะสาวๆที่กำลังดูใจด้วยนะครับเพราะว่าเขาอาจจะกลัวคุณเตลิดเปิดเปิงไปกับการกระทำสุดบ้าระห่ำในอดีตของเขาเพราะฉะนั้นตลอดระยะเวลาของการดูใจคือการสร้างภาพความประทับใจแต่เมื่อเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเจอคนที่ใช่และเริ่มไว้ใจในความรักของคุณเขาก็จะเริ่มแชร์อดีตที่ผ่านมาที่เขาอาจจะเคยผิดพลาดด้วยนะครับแล้วถ้าหากคุณฟังตั้งแต่เริ่มคบกันใหม่ๆคุณก็อาจจะไม่แฮปปี้ถึงขั้นรับไม่ได้ที่จะดูใจกับเขาก็เป็นได้นะครับสำคัญว่าจะพิสูจน์ความจริงใจกับเขาเรื่องความลับมันต้องหลุดออกมาจากปากของเขาเองหากใช่ว่าคุณเป็นคนจับพิรุธเป็นผู้ร่วงรู้ซะเองอย่างเนี้ยมันไม่ใช่แล้วนะครับ 3. แนะนำให้คนในครอบครัวรู้จักอย่างเป็นทางการเมื่อผู้ชายบอกกับผู้หญิงที่เป็นแฟนของตัวเองว่าจะพาไปแนะนำให้รู้จักกับคนในครอบครัวนี่ค่อนข้างยืนยันได้แล้วนะครับว่าผู้ชายรักผู้หญิงคนนี้ธรรมชาติของผู้ชายมักจะไม่ค่อยแนะนำผู้หญิงอย่างเป็นทางการให้กับคนในครอบครัวรู้จักมากนักนอกจากจะมีเหตุจำเป็นและสำคัญเท่านั้นนะครับสรุปได้ง่ายๆว่าผู้ชายต้องการที่จะพาผู้หญิงคนที่ดีที่สุดมาให้พ่อกับแม่และคนในครอบครัวได้รู้จักเพราะนี่เป็นขั้นตอนสำคัญในลำดับต้นๆที่จะสร้างสายสัมพันธ์ในความรักนะครับ 4. หึงหวงและห่วงการกระทำที่ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่เมื่อผู้ชายกำลังรู้สึกรักผู้หญิงคนหนึ่งเขาจะหึงแฟนตัวเองได้ง่ายนะครับเพียงแค่แฟนของตัวเองไปคุยกับผู้ชายคนอื่นนานเกินไปอารมณ์ของเขาก็จะขุ่นเคืองขึ้นมาในทันทีในขณะที่ผู้หญิงคิดว่าสิ่งที่ผู้ชายทำแบบนี้มันไร้เหตุผลแต่หากลองมองผ่านมุมของผู้ชายนั่นเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากสูญเสียผู้หญิงของตัวเองไปเพราะผู้ชายคนไหนก็ตามที่จะพยายามมาตีสนิทกับผู้หญิงของคนที่เขารักอาจจะทำให้สายสัมพันธ์ความรักที่มีอยู่มันสั่นคลอนลงได้ยังไงล่ะครับ 5. ซื่อสัตย์รักเดียว เป็นคุณสมบัติที่ผู้หญิงทุกคนอยากให้ผู้ชายทุกคนมีมากที่สุด ซื่อสัตย์และรักเดียวใจเดียว ผู้หญิงส่วนใหญ่ทนไม่ได้นะครับ ถ้ารู้ว่าผู้ชายมีกิ๊กนับวันนะครับ ความซื่อสัตย์ของผู้ชายสมัยนี้ หาได้ยากพอๆกับการงมเข็มในมหาสมุทร เพราะหากต้องการเข็มดีๆ ต้องเสียเวลางมและค้นหา แต่ถ้าเอาสะดวกต่อการมีความรัก การไม่ต้องเสียเวลางมเข็ม แต่ save เวลาไปซื้อเข็มที่ร้าน มันอาจจะสะดวกมากกว่า เพราะฉะนั้นผู้หญิงเองก็อาจจะไม่ได้คาดหวังกับคนรักที่มีใจซื่อสัตย์แต่เราอาจจะต้องขยายบทบาทเป็นทั้งคนรัก และเป็นผู้คุมความรัก ให้ซื่อสัตย์ไปในขณะเดียวกันก็ดีไม่น้อยเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ 5 ข้อนี้ แฟนใครทำบ่อยๆแสดงว่าหัวใจนี้เขาให้คุณคนเดียวแน่นอนนะครับ แล้วท่านเพื่อนมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร หรือมีความคิดเห็นประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก gangbeauty.com ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ